ทำระบบในการจำนะจะลำบากนะ ใช่อ้าวคราวนี้ก็ต้องนะคัน ทายตนังนะคันโทติ ธรรมที่ไม่ชื่อว่าคันธายตนะใช่ไหมครับ ไม่ชื่อว่าคันธะใช่ไหม อ่าคันธายตนะเอาเฉพาะอะไรเอ่ยคันธารม แต่ว่ามีบางส่วนที่ไม่ใช่คันธารมคือ ศีลคันธะสมาธิคันธะปัญญาคันธะและอายตนะที่เหลือหรือพูดง่ายๆทั้งหมดตรงนี้คืออะไรอายตนะสิบเอ็ดเว้นคันธายตนะเพียงแต่ว่าคันธะทั้งสาม ชื่อว่าคันธะด้วยเราเลยต้องเอามาแยกนะ เพราะฉะนั้น คนบางคนมีปฏิเสธบางคนชื่อว่าคันธะแต่บางคน ไม่บางกลุ่มสภาวธรรมบางกลุ่มไม่เรียกว่าคันธะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือไม่ใช่คันธะด้วยไม่ใช่คันธายตนะด้วยแต่ตรงนี้เป็นอะไรครับคันธายตนะ ไม่ใช่คันธายตนะแต่เป็นคันธะนะอ่าเพราะฉะนั้นวิสัชนาเราก็เลยวิสัชนาว่าอะไร เราบอกแล้วว่าวิสัชนายกมาทั้งอันเลยใช่ไหม ยกมาทั้งก้อนเลยนะวิสัชนาก็ทั้งก้อนคืออะไรครับศีละ คัน โท แล้วก็อะไรครับ สมาธิคันโท ปัญญา คันโท อ่า ตรงนี้นะครับจะไม่ยกมาทั้งก้อนและใส่คันโทไปต่อข้างหลังนะคนที่จะยกมาทั้งก้อนและใส่คันโททั้งหลังคือกลุ่มไหน กลุ่มนี้นะกลุ่มกายะนะต้องเป็นทัพเปตวาเราถึงใช้วิธีนั้นถ้าตรงนี้ออกมาเราก็จะอะไรเอ่ยปฏิเสธ ยอมรับอะไรเอ่ยยอมรับ สังสยบทเอ้ยสันนิฐานบทก็คือณอะไรเอ่ยณคันธายตนังเพราะว่าตรงนี้คือสันนิฐานบทใช่ไหมเขาไม่เป็นคันธายตนะแต่ถูกปฏิเสธตรงนี้ บอกว่าไม่ชื่อว่าคันธะแต่ว่าปฏิเสธก็คือต้องชื่อว่าคันธะ ก็คือณคันธายตนะคันโทได้ไหมอย่างนี้
ได้
อ่าตรงนี้ยอมรับกันก็คือว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้น ตรงนี้บอกว่าไม่ชื่อว่าคันธะแต่ว่าตรงนี้ปฏิเสธว่าชื่อว่าก็เลยใช้คำว่า คันโทนะเพราะว่าณณซ้อนกันสองตัวก็เป็นปกติ แล้วหลังจากนั้น ยกเว้นทั้งสองอย่างเลยยกเว้นทั้งคันธะ
ทะและ
และคันธายตนะ
ขันธายตนะ
เราก็เลยแปลงออกมาอย่างนี้นะคันทันจะ
จะ
คันธา
ทายตนัน
ยะตะนันจะทะเปตวา อาวะเสอะไร อวเสสาเหรอ เนี่ย ไอตัวเนี้ยวุ่นวายมากเลยนะ <laughs> คุณต้องกลับไปเก็บทั้งหมดเลยนะว่าอวะอยู่กับแต่ละตัวอวะอะไรบ้าง บางทีก็เสโส บางทีก็เสสา บางทีก็เสสัง ไม่มีเลย เพราะว่า
เป็นคันโทนะไม่เอาว่าเสสานะคะอาจารย์
เป็น
ตรงนี้ไม่มีหลักนะ
เนี่ย ไม่มี
คันโทแต่ว่าว่าอาวาเสสาไอ้เมื่อกี้ก็ยังว่าโอกับโอ
ไม่มี ไปจับดีๆ แล้วก็ไปหัดทำ แต่ว่าสอบจริงๆไม่ซีเรียสขนาดนั้นนะ เขาก็ไม่หักคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเขารู้ว่าอะไร เราไม่เก่งบาลีนะ แต่ว่าไม่มีหลักเลยนะ เพราะว่าหนังสือเราก็ไม่รู้ว่ามันยังไงด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณไปดูเล่มของอาจารย์สุรชัยจะเป็นตัวเดียวกันหมดเลยนะ เอ่อ จะเป็นโสหรือสาอะไรเนี่ยจำไม่ได้ละ ตัวเดียวเหมือนกันหมดเลย
นะเทวะคันโท
อ่า นะ เจวะ คันโท แล้วก็อะไรเอ่ย
คันทาย
นะจะคันทายตนัง เพราะฉะนั้นตรงนี้ลำบากนะ ตอนผมสอบผมก็อึดอัดแบบคุณเหมือนกันนะ แต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้นะ เรามีทางทำได้อย่างเดียวก็คืออะไรครับ ไปสรุปและหาทางจำ ไปสรุปและหาทางจำ
มันก็เป็นเพราะว่า มันมันเว้นเว้นหลายตัวมันก็เลยเป็นอวเสสา
อ่า แต่ตอนกายโยก็ไม่เห็นเว้นแบบนี้เนาะ กายัง กายันจากกายายตนันจะอวะเสอะไรกะกิเสสังอีกนะ เสโสก็มี เสสังก็มี โอ้ย วุ่นวายไปหมดอ่ะ
อย่างอย่างอย่างอังอย่างอังเนี่ยมันมีพหูพจน์ด้วยอย่างแต่สาเนี่ยมันเป็นพหูพจน์ของของของโส
นี่คืออะไร ทำไมโยก็มีอ่ะ กายโยก็มีอ่ะ แต่ก็ยังใช้อวเสโส
กกายโยตอนบทตั้งใช่ไหม
อืม เพราะฉะนั้นคุณไม่มีสิทธินะ คุณอย่าเอา
ก็ใช่ก็ก็ลองดูดู
อย่าเอาเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
ว่ามันจะเข้าแบบไหน
อย่าเอา เอ่อ อย่าเอาบาลีมาจับนะ เพราะว่าสิ่งที่ทำจริงๆเนี่ย
ครับ
จับบาลียากมากนะ
ครับ
ถึงบอกว่าตรงนี้ต้องไปท่องนะ ท่องออกมา
ครับ
อ่า ตรงนี้สิ่งที่เหลือมีปรมัตถ์ไหม อายตนะสิบเอ็ดเป็นปรมัตถ์ไหม เป็น
เป็น
เพราะฉะนั้นธรรมที่เหลือนอกนั้น
นั้น
ถูกไหม ธรรมที่เหลือนอกนั้นนะ คำแปลต้องเป็นธรรมที่เหลือนอกนั้นนะ อ่า องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่อะไร อ่า เราบอกแล้วว่าองค์ธรรมบทเดียวเราจะใช้สีแดงนะ ก็คืออะไรเอ่ย ศีลคันธะ แล้วก็คือนะ เราก็ต้องว่าไป แล้วก็อะไรเอ่ย สมาธิคันธะ คือ ปัญญาคันธะ
และอายตนะสิบเอ็ดปัญญา
อ่า และ อายตนะสิบเอ็ดเว้นคันธะทั้งสี่ตรงนี้ถ้าหนังสือบางทีการเว้นจะไว้ข้างหลังใช่ไหม แล้วก็บัญญัตินะเราก็ตอบได้ทั้งสองวิธีนะครับถ้าเราตอบโดยตามหนังสือก็ท่านจะนิยมเอาการเว้นไปไว้หลังสุด ตอบได้ทั้งคู่
แต่ครั้งนี้เขาบอกให้เอาไว้ข้างหลังดีกว่ามันจะได้ไม่งง
ใช่เอาไว้ข้างหลังเนี่ยมันเหมาะสำหรับการพูดแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อให้เข้าใจเนี่ยไอ้ตัวนี้มันมาเว้นกับตัวนี้มันง่ายกว่านะ ก็เหมือนกับตอนเราเรียนธาตุกถา เราชอบแบบไหนก็ได้เหมือนกันหมด
องค์ธรรมของสังสย
อ่าองค์ธรรมของ
ดูแล้วไม่ไม่ไม่เวียนหัว บางที
ได้แก่ องค์ธรรมถ้ามันยาวๆแล้วก็องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น ได้นะใช้ได้ทั้งหลังได้ทั้งหมดหรือว่าจะตอบซ้ำก็ได้ แล้วแต่ ชั้นนี้เขาไม่กังวลเรื่องวิธีการเขียนพวกนี้มากเท่าไหร่
เพราะชั้นแรกเพิ่งเริ่ม
อะไรนะ
อันนี้ร้อง
อันนี้ร้องแล้วนอกจากเราท่องส่วนนี้ได้ต้องท่องอะไรอีกคันธะ ทั้งสี่อ่ะก่อนจะร้องนะเราอ่านออกมาคันธะสี่อย่าง อ่ะหน้าเท่าไหร่เอ่ย หน้าเจ็ดนะ
คือคันธาลม
สี่อย่างคือศีลคันธะ
สมาธิคันธะปัญญาคันธะ
อาย
ตนะคันธะ
ใน นี้เว้นอายตนะคันธะเสียแล้วคันธะทั้งสามนั้นไม่ใช่เป็นตัวกลิ่น แต่ที่เรียกว่ากลิ่นนั้นเพราะหอมฟุ้งขจรทั่วไป ทั้งตามลมและทวนลมส่วนอายตนะคันธะนั้นเป็นตัวกลิ่น สัมมาวายามะจัดเป็นสมาธิคันธะได้นั้นเพราะโดยความเป็นปัคคหกิจ สัมมาสติจัดเป็นสมาธิคันธะได้นั้นเพราะความเป็นอปิลาปนกิจ สัมมาสังกัปปะจัดเป็นปัญญาคันธะได้นั้นเพราะปัญญาจะรู้แจ้งในอารมณ์ อนิจจทุกขะอนัตตะได้ก็เพราะอาศัยวิตกช่วยฉะนั้นจึงจัดเป็นจึงจัดสัมมาสังกัปปะเป็นปัญญาคันธะได้ และในคันธะทั้งสี่นี้
ยังมีคำอธิบายอยู่ในประมวลข้อธรรมอีก
อ่ะคราวนี้เราก็จะมาดูนะคำว่ากลิ่นเนี่ย ท่านบอกว่าอะไรศีลคันธะสมาธิคันธะแล้วก็ปัญญาเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ชื่อกลิ่นจริงแต่ว่าอะไรครับเป็นคุณใช่ไหมคุณธรรมนะ ของพระพุทธเจ้าเนี่ยหรือของพระอริยบุคคลเนี่ยสามารถจะอะไรครับลอยทวนลมไปได้
ลอยตัวลงไปได้
ลอยไปได้ถึงไหน
ถึงภวัคคภพ
ถึงพรหมเลยใช่ไหมรูปประพรหมเนี่ยรูปประพรหมไม่มีคันไม่มีคานประสาทเนี่ยยังได้
กิน
กลิ่นของศีลเลย เนี่ยท่านก็บอกลักษณะนี้นะ อ่าเพราะฉะนั้นเทวดาเนี่ยปกติเทวดาได้กลิ่นเราเหมือนอะไร เหม็นเหมือนสุนัขเน่า
เหม็นนักเน่า
ใช่ไหมเหม็นเหมือนสุนัขเน่าแต่ทำไมเทวดาถึงมาเฝ้าพระพุทธองค์เพราะว่า
กลิ่นสี
ศีลคุณสมาธิคุณปัญญาคุณเนี่ยนะท่านก็มาเฝ้าโดยลักษณะนี้ท่านก็เลยอธิบายตรงนี้นะว่า
มาที่คุณปัญญา
กลิ่นตัวเนี้ยหอมทั้งตามลมและทวนลมนะ อ่า แล้วก็สัมมาวายามะ สัมมาวายามะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงส่วนนี้ใช่ไหมอ่าท่านบอกว่า สัมมาวายามะเนี่ยจัดเป็นสมาธิคันถะได้ยังไง สมาธิจริงๆมันคือตัวไหน อ่ะทำไมตรงนี้ไม่ต้องกล่าวอีก ทำไมสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะถึงไม่อธิบายเพราะว่าวิรติสามเป็นองค์ธรรมของศีลใช่ไหม เป็นองค์ธรรมของศีลเพราะว่าเว้นจากอะไรเอ่ย เว้นจากวจีทุจริตเว้นจาก
มโนกรรมกายทุจริต
กาย ทุจริตการที่เป็นศีลศีลคืออะไรครับ สงบจากกายกับวจีสำรวมกายกับวจีใช่ไหมเพราะฉะนั้นองค์ธรรมของเขาเนี่ยวิรติสามเป็นอะไรครับเป็นศีลโดยแน่นอนนะ สมาธิคืออะไร สมาธิก็คือสมาธิแต่วายามะเนี่ยสัมมาวายามะสงเคราะห์เป็นสมาธิได้อย่างไร ท่านก็บอกว่าเพราะว่ามีอะไรเอ่ยปากขหากิจปากขหากิจแปลว่าอะไร อ่าประคองเอาไว้ ความเพียรของเราเนี่ยนะมันจะตั้งอยู่ได้ต้องอาศัยการอะไรครับประคองประคองเอาไว้นะถ้าเราทำได้เนี่ยถามว่า มาเรียนได้ไหมได้แต่มาบ่อยๆได้ไหม ไม่บ่อยถ้าไม่บ่อยมีความเพียรไหม
ไม่
ไม่เพียรเนี่ยก็คือเราจะมีความเพียรได้ต้องประคองความเพียรนะให้มันอยู่ได้ตลอดเพราะฉะนั้นปักขหกิจเนี่ยแปลว่าอะไรครับความการประคองเอาไว้นะ อ่าต่อมาสัมมาอะไรครับสัมมาสติสัมมาสติเนี่ยท่านบอกว่าเป็นสมาธิได้เพราะมีอะไรเอ่ยอปิราปนกิจอปิราปนกิจเนี่ยนะแปลว่าอะไรครับความไม่ฟั่นเฟือน อ่า ความไม่หลงลืมหรือไม่ฟั่นเฟือนเนี่ยนะเพราะฉะนั้น สัมมาสติเนี่ยจริงๆพวกนี้นะครับ เวลาเราพูดออกมาเป็นปรมัตถธรรมพวกนี้ปรมัตถธรรมจะต้องมีอะไรเอ่ย มีสภาวะลักษณะใช่ไหมสภาวะ ลักษณะ นะครับรองรับอยู่สภาวะลักษณะเนี่ยหรือเรามีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าอะไรเอ่ยวิเศษ ลักษณะ นะครับพวกนี้เขาจะมีอะไรเอ่ยถ้าเราเคยจำออกมาได้ก็จะมีตอนที่เราเรียนในชั้นมัชฌิมโท เราก็จะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าอะไรลักขณาทิอะไร
จตุกะ
อ่าลักขณา ทิ
จตุกะ
อ่า ลักขณาทิจัตุกะนะ จัตุกะใช่ไหม อ่าจัตุกะรู้สึกไม่ต้องซ้อนกับไก่นะ อ่า ลักขณาทิจตุกะ แปลว่าอะไร หมวดสี่มีลักษณะเป็นต้นหมวดสี่ก็มาจากจตุกะ หมวดธรรมสี่ใช่ไหมหมวดธรรมสี่ มี ลักษณะเป็นต้น อาทิแปลว่าเป็นต้น ลักขณาทิเนี่ยมาจากลักษณะบวกกับอาทิอาทิก็แปลว่าเป็นต้นลักษณะก็แปลว่าลักษณะ
นะจตุกะก็
อ่า มีอะไรบ้าง ก็มี
วิเศษลักษณะ
ลักษณะ
นะ กิรัสะ
ลักษณะเป็นต้นแล้วก็มีอะไร
รัสะ
ลัสสะ
ปัจจุปฐาน
อ่าปัจจุ
ฐานปทัฏฐาน
ปัจจุปัฏฐานใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อะไรเอ่ย
ปทัฏฐาน
ปะ ทัฏ ฐาน นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือมีสี่อย่าง สี่อย่างนี้เลยเรียกว่าจตุกะคือหมวดสี่แล้วก็มีลักษณะเป็นต้น นะครับเวลาเราแสดงตรงนี้ก็คือสัมมาทิฏฐิมีกิจมีลักษณะอย่างไรท่านก็บอกว่าเป็นอะไรอปิราปนกิจ อปิราปนกิจอยู่ตรงไหน ไม่ได้พูดลักษณะแล้วนะแต่ท่านมาพูดอะไรเอ่ยลักษณะตัวนี้ก็คือกิจนั่นเองท่านกำลังพูดตรงนี้ สติมีลักษณะอะไรไม่หลงลืม ใช่ไหม สติเนี่ยมีลักษณะไม่หลงลืมแล้วเขาทำให้สัมปยุตตธรรมเกิดอะไรขึ้น ไม่ฟั่นเฟือน เมื่อตัวเขาเองไม่หลงลืมแล้วเนี่ยเขาทำให้เพื่อน เกิดอะไรครับเกิดความไม่หลงลืมตามเหมือนกัน นะครับท่านก็แปลออกมาว่าไอ้การที่ไม่หลงลืมเนี่ยนะ เรียกว่าอะไร อปิราปนกิจเพราะฉะนั้นลักษณะที่จตุกะของสติเนี่ยลักษณะของเขาคืออะไร อสัมโมหะจำได้ไหม อสัมโมหะ เขาจะทำให้เราไม่หลงลืมเนี่ยใช้คำว่าอสัมโมหะเพราะฉะนั้นลักษณะของเขาก็คืออะไรครับอปิราปนะ อปิราปนะรัสสานะ ได้ไหมฮะ เพราะว่าสมาธิเนี่ยมันตรงกับตัวนี้นะตัวนี้เป็นสมาธิคันถะเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ตัวนี้ชื่อไม่ตรงกันพอชื่อไม่ตรงกันท่านก็เลยอธิบายว่า เป็นลักษณะอย่างไรนะ ส่วนปัญญาตรงกันไหมทิฏฐิกับปัญญาคันถะตัวเดียวกันนะเพราะว่าตรงนี้เป็นชื่อของปัญญาเจตสิกนั่นเองแต่สัมมาสังกัปปะล่ะ ไม่ใช่ปัญญาจริง แต่ถ้าปราศจากสัมมาสังกัปปะคืออะไรวิตกปัญญาจะเข้าไปรู้อารมณ์นั้นได้ไหม ไม่ได้ท่านอุปมาเหมือนกับอะไร เหมือนกับหนังสือเนี่ยจะดี แต่ถ้ามือไม่เปิดหนังสือให้ มือไปเปิดหนังสืออะไรครับหนังสืออ่านเล่น เราจะอ่านหนังสือดีได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสัมมาสังกัปปะเนี่ยเหมือนกับมือไปจับอารมณ์ ถ้ามือไปจับอารมณ์ที่ดีใช่ไหมครับปัญญาก็เกิดแต่ถ้ามือเราไปเปิดหนังสือที่ไม่ดีเนี่ยปัญญาก็ไม่เปิดเพราะฉะนั้นจึงจัดว่าอะไรครับเพราะอาศัยวิตกช่วยนะจึงทำให้อะไรครับ ปัญญาเกิดได้นะสัมมาสังกัปปะเนี่ยท่านถึงอะไรเอ่ย ถ้าเราไม่ไปจับในอารมณ์ที่เป็นปรมัตถ์นะครับโดยอาศัยวิตกเข้าไปช่วยเนี่ย นะครับปัญญาก็ไม่สามารถจะรู้แจ้งใน อนิจจทุกขะอนัตตะได้นะซึ่งตรงนั้นเป็นอะไรเอ่ยสามัญญลักษณะนะท่านก็มาอธิบายตรงนี้ และตัวพวกนี้นะครับถ้าจะเอาชัดเจนจริงๆก็เรียนถามใคร อาจารย์ไพโรจน์ นะครับเพราะว่าอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยนะครับ อาจารย์ไพโรจน์ท่านจะเก่งเรื่องอะไรบาลีนะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะได้บาลีแล้วก็เข้าใจสภาวะจริงๆว่าอติราปนกิจเป็นอย่างไรเนี่ยก็เรียนถามท่านนะ อืมเพราะว่าท่านสอนอะไรเอ่ยสอนปฏิสัมภิทามรรคอยู่ด้วยจะมีพวกนี้อยู่ พวกนี้กิจพวกนี้มาจากอะไรครับปฏิสัมภิทามรรคหมดเลยนะอ่าเพราะฉะนั้นก็ไปคอยดูของท่านนะ อะไรนะ ลองสิ ลองนะเอาคันถะอีกสักอันหนึ่งจะได้จบไปเลย กายะไปหมดแล้ว อ๋อกายะยังไม่ได้ไปเนี่ย
คันธายตนันติ ชื่อว่าคันธะ ชื่อว่า
คันธายตนะใช่ไหม วิสัชนาศีลคันโทสมาธิ
ปัญญาคันโท คันโท นะคันธายตนัง คันธายตนังคันโทเจวะ คันธายตนังจะ ศีลคันธะสมาธิคันธะปัญญาคันธะชื่อว่าคันธะแต่ไม่ชื่อว่าคันธายตนะ คันธายตนะชื่อว่าคันธะก็ใช่ชื่อว่าคันธายตนะก็ใช่ในอนุโลมปุจฉา องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ศีลคันธะคือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมม อาชีวะ สมาธิคันธะคือสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิปัญญาคันธะคือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะและคันธารมณ์องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่คันธารมณ์เท่านั้นปฏิโลมปุจฉาคันธายตนังคันโทติธรรมที่ชื่อว่าคันธายตนะชื่อว่าคันธะใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่ในปฏิโลมปุจฉาองค์ธรรมของสันฐานและสังสยบทได้แก่คันธารมณ์อนุโลมปุจฉานาคันโทนาคันธายตนันติธรรมที่ไม่ชื่อว่าคันธะไม่ชื่อว่าคันธายตนะใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่ในอนุโลมปุจฉาองค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่อายตนะสิบเอ็ดบัญญัติเว้นขันธะทั้งสี่ปฏิโลมปุจฉานาคันธายตนังนาคันโทติธรรมที่ไม่ชื่อว่าคันธายตนะไม่ชื่อว่าคันธะใช่ไหมวิสัชนาศีลคันโทสมาธิคันโทปัญญาคันโทนาคันธายตนังคันโทคันธัญจะคันธายตนัญจะทเปตวาอาวาเสสานาเจวะคันโทนาจะคันธายตนังศีลคันธะสมาธิคันธะปัญญาคันธะไม่ชื่อว่าคันธายตนะแต่ชื่อว่าคันธะยกเว้นคันธะและคันธายตนะเสียแล้วธรรมที่เหลือนอกนั้นไม่ชื่อว่าคันธะและไม่ชื่อว่าคันธายตนะในปฏิโลมปุจฉาองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ศีลคันธะคือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสมาธิคันธะคือสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิปัญญาคันธะคือสัมมาทิฏฐิสัม มา
สังกัปปะ
และอายตนะสิบเอ็ดบัญญัติเว้นขันธะทั้งสี่องค์ธรรมของสัมสยบทได้แก่อายตนะสิบเอ็ดบัญญัติ เว้นขันธะทั้งสี่เท่านั้น
เราใช้สำนวนของหนังสือได้นะอายตนะสิบเอ็ดบัญญัติเว้นทั้งสี่ นะ ก็ อันนี้คือชีตสรุปรวมของอาจารย์เทียบนะได้ยัง อ่ายังไม่ได้ก็เอาไปโสพลได้แล้วนี่เนาะ อ่าใครยังไม่ได้ก็เอาอยู่ตรงนี้นะครับหรือจะแจกเอาไปเผื่อใครก็ได้นะถ้ามีประโยชน์ในชั้นเรียนก็เอาไปเลย ตรงนี้ก็คือตรงนี้ยังไม่ยากนะตัวที่จะเริ่มยากคืออะไรเอ่ย รัสสาลม
อารมณ์
ครับ คันโทเจวะไม่ติดนะ
ไม่ติด
คันโทเจวะนี่จะต้องไม่ติดนะเพราะว่าคันโทนี่เป็นตัวหนึ่งแล้วก็เจวะตัวหนึ่ง
มันไม่ได้
อ่า
มันไม่ได้สนที่กัน
มันไม่ได้สนธิกันแต่จริงๆจะสนธิกันก็
ไม่มี
ต้องเป็นคัน
คันเท
ไม่ได้อะ
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าสระสองตัวต่อกันอย่างเงี้ยปกติท่านก็จะอย่างนี้นะ คันโทเจวะจะเหมือนกับคำว่าอะไรครับ สัตโทเจวะ สัตโทเจวะติดกันไหม
ไม่ติด
ก็ไม่ติดอีก นะครับเพราะฉะนั้นตัวที่ไม่ติดเนี่ยจะเป็นพวกสระโอ นะครับคันโทกายโยสัตโทเนี่ยจะไม่ติด อ่า ใช่ตัวที่มันจะติดกันได้เนี่ยมันจะต้องลบสระตัวหนึ่งทิ้งไป ต้องเป็นสระหายไปตัวหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องดูนะอันนี้สระไม่หายไปนะก็ไม่ติดหรอก เพราะฉะนั้นอย่างอะไรเอ่ยอย่างคันโท นะครับ ตัวนี้กายโยสัทโทเนี่ยตรงเจวะตรงนี้นะครับจะไม่ติดกัน อ่าจักขุด้วยก็ไม่ติด จักขุก็ไม่ติดชิวหาก็ไม่ติด
ไม่ติด
จะมีติดอยู่แค่นี้พวกที่เป็นอังอัง ใช่ถ้าเราดูออกมาพวกอังเนี่ยจะติดหมด แต่ถ้าพวกที่ไม่ใช่อังนะจะไม่ติด ได้ไหมแล้วพรุ่งนี้เรามาดูรัสานะ เพราะฉะนั้นรัสาตัวหนึ่งแล้วก็จะเหลืออะไรครับที่เหลือก็จะง่ายๆนะทำมาก็จะ อ่าทำมาก็จะเป็นตัวยากอีกตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็อะไรครับพรุ่งนี้มาก็ปณติปทโสธนะจะจบแล้วนะ จบปทโสธนะก็ไปมูลจักกะ เพราะว่าตรงนี้มันยังเป็นของใหม่นะเราจะทวนขึ้นมาเร็วๆ ก็ ตอนปทโสธนะมูลจักกะจะไปเร็วนะ แล้ว อะไรเอ่ยสุทธายตนะ จะยิ่งเร็วกว่านั้นอีก เพราะว่าสุทธายตนะจะสอนสุทธายตนะกับสุทธายตนะมูลจักกะในเวลาเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็จะไปเร็วนะ เพราะว่าเรื่องอย่างอื่นเนี่ยเราจะเหลือเยอะทำไมเราถึงต้องเร็วแบบนี้
เพราะเวลาน้อย
อ่ะ
เนื้อหายังมีเยอะ
ปณติวาระเนี่ยปีที่แล้วเราเรียนกี่คู่ อย่างสมมติเรียนการหนึ่งอะไรเอ่ยหนึ่งละเรียนกี่คู่ปีที่แล้ว
หมายถึงประทาโสธนะเหรอ
การหนึ่งละเราเรียนอะไรเอ่ยรูปรูปประขันกับอะไร
ลูก
กับเว
เอ
แล้วก็เรียนเวกับอะไร
สัน
สัญสัญญาขันใช่ไหม
ใช่
เรียนสองคู่
โก้
หมดใช่ไหม
ใช่
ปีนี้การหนึ่งอย่างเดียวอย่างเดียวเรียนกี่คู่
เอ่อเก้าเอ้ยสี่คู่
ยี่สิบสี่คู่
สี่คู่
เฉพาะการหนึ่งอย่างเดียวนะเรียนยี่สิบสี่คู่ เพราะฉะนั้นปีที่แล้วคุณเรียนแค่สองคู่ปีนี้เรียนเท่าไหร่ยี่สิบสี่คู่เพราะฉะนั้นมันใช้เวลาเยอะกว่าไหม
เยอะกว่า
เยอะกว่า
นี่ประวัติ
อ่านี่คือปวัตติวาระนะเพราะฉะนั้นเราถึงต้องไปเลยครับปณติเราถึงต้องใช้แบบเร็วๆแล้วก็เก็บใน แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยยี่สิบสี่คู่ ต่ำสุดอยู่ตรงกลางๆเนี่ยประมาณเท่าไหร่รู้ไหม สิบสามคู่ต่ำสุดคือเจ็ดคู่ เพราะฉะนั้นที่คุณเรียนออกมาเนี่ย ปีที่แล้วคุณเรียนสองคู่ตลอดเลยปีนี้บางครั้งเรียนยี่สิบสี่คู่บางครั้งเรียนสิบสามคู่สิบสามยมกอ่ะ ต้องเรียนสิบสามยมกบางครั้งต้องเรียนเท่าไหร่ครับเจ็ดยมกต่ำสุดคือเจ็ดยมกสูงสุดคือยี่สิบสี่ยมกเพราะฉะนั้นคุณคิดดูว่ามันเนื้อหามันเยอะกว่าปีที่แล้วขนาดไหน เพราะฉะนั้น เรียนแล้วต้องอะไรครับ มีแต่วันตายเท่านั้นเองนะที่จะไม่มา <laughs> ไม่สบายก็ต้องมานะอืม
เรียนทั้งหมดยี่สิบสี่คู่เลยไม่เว้นเลย
คนสอนนะ โอ้ก็ผมมาเว้นให้คุณได้แต่ว่าคุณจะรับไหวไหมไปคิดเองไหวไหม ถ้าคุณคิดเองไหวผมก็เว้นให้คุณได้หมดละ แต่ว่าใหม่ๆมันไม่ชำนาญนะเพราะว่าทั้งยี่สิบสี่คู่ที่เราเรียนการหนึ่งเนี่ยนะ บาลีมันซับซ้อน องค์ธรรมซับซ้อนเพราะฉะนั้นใหม่ๆเนี่ยของใหม่ก็ต้องเรียนพิเศษหน่อยหนึ่งนะเรียนพิสดารนิดหนึ่ง
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับว่าองค์ธรรมนี่ ก็ก็ต้องจำ